ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางของเรานะคะ อ่ะ ห่างปกเมื่อเช้านะคะ ทุกคนเห็นไหม ถ้าทุกคนเห็นนะ ทุกคนเห็น หนูก็ไม่รู้ว่ามันมาแบบนี้อ่ะ ทุกคนเนี่ย เนี่ย มาศูนย์ศูนย์นะ มามาหนึ่งเก้านะ ไม่รู้ว่ามันมาแบบนี้อ่ะ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่นะคะ ได้อยู่นะ ได้ได้ได้ ฟันศูนย์เด้อ ทุกคนต้องติดศูนย์ศูนย์ไว้นะนะ มา ห่างปกแล้วใช่ไหม มาห่างวี ห่างวีได้อีหยังคะ ห่างวีนะคะ ห่างวีได้อะไรเอ่ย ห่างวีได้อะไร ห่างวีได้ฟันสาม เห็นบอ นี่ ออกอะไรนะคะ สามเจ็ดใช่ไหม นี่ วินนะคะ เห็นไหม นะคะ ได้เจ็ดนะ นะคะ เห็นไหม นะคะ ได้ประมาณนี้นะทุกคน หนูก็ ถ้าทุกคน ถ้าทุกคนจะสังเกตนะ ถ้าทุกคนตามแนวทางหนูไปเรื่อยๆ ทุกคนจะสังเกตว่าถ้ามีเจ็ดสามก็ต้องมีหนึ่งสามนะคะ ใน ใน ในหุ้นหุ้นนั้นน่ะ หนูจะทำแบบนี้นะ ถ้ามีสองเจ็ดก็จะมีหนึ่งสองอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนั้นแหละทุกคนนะคะ แอบได้อยู่นะ เอาได้ตังค์อะไรแหละ ได้ <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่เด้อ นะคะ ไป รอบต่อไปกันเลยนะคะ อ่า ทุกคนแนวทางของหนูอะ จะต้อง จะต้องรอผลที่ออกแล้วถึงจะมาคำนวณได้นะคะ หนูถึงให้ช้านะคะทุกคน แต่ถ้าทุกคนกดติดตามไว้ ทุกคนก็จะมาจะแจ้งเตือนอยู่แล้วใช่ไหม ก็คือ แต่อย่างถ้า ถ้าตอนเช้านะหนูลงไว้ให้กลางคืนเลย แต่ถ้าอย่างรอบเช้าออกแล้วเนี่ย รอบเที่ยง รอบ รอบบ่ายมาเนี่ย หนูต้อง ต้องลง ลงตามเวลานะคะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า ต้อง ต้องรอผลของหุ้นหุ้นนั้นออก ผลออกแล้วถึงจะคิดหุ้นต่อไปได้นะคะ เราก็เลยให้ช้า แต่ว่าถ้า ถ้าเป็นรอบเช้าจะลงให้ให้กลางคืนเลยนะคะ ทุกคน ประมาณนั้นแหละนะคะ อ่า ห่างปกจ้า ห่างปกไป แป๊บนึงนะคะ เจาะให้เหมือนเดิมนะคะ อืม อ่า นะคะ ประมาณนี้ กล้องไม่โฟกัสเหรอ โอเค สูตรสองนะคะ ชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะคะ นี่นะคะ อ่า นี่ค่ะ สูตรหนึ่งหรือว่าสูตรสองนะคะ ทุกคนชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะคะ ฮั่งบ่ายปกติค่ะ นะคะ นี่นะคะ ฮั่งบ่ายปกติเด้อน้องเด้อ ฮั่งบ่ายปกไปฮั่งบ่ายปกไปแล้วนะคะ ก็ไปฮั่งบ่ายวีค่ะ ฮั่งบ่ายวีนี่ไป หนึ่งเจ็ดจ้ะ เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกนะคะ อ่า วินจ้า วินจ้า วินหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดค่ะ นี่นะฮะ ฮิฮิม เน้นนะเน้น หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด มีหนึ่งศูนย์ก็ต้องมีเจ็ดศูนย์เด้อ <laughs> อย่างนี้เลยอ่ะ เอ้า เน้นไว้หน่อยนะคะ เน้นไว้หน่อย เขาชอบสลับ เขาชอบมาด้วยกันนะ ห่างเผื่อไว้นิดนึงก็ดีนะคะ เนี่ย ติดไว้นิดนึงนะ อืม นะคะ เน้นอะไร เน้นเน้นเน้นหนึ่งเจ็ดค่ะ ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์ เน้นเหมือนเดิม มีศูนย์เก้า มีศูนย์สี่อยู่แล้วนะคะ แต่เราก็อยากจะเขียนให้นะทุกคน อ่ะ อ่ะ นี่นะคะ ห่างบ่ายนะ ห่างบ่ายวีนะ ห่างบ่ายปลุกกับห่างบ่ายวีนะ ห่างไปปลุกลงไปแล้วนะคะ นี่นี่มาห่างบ่ายวีนะคะ อ่า ชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะคะ ทุกคนไม่ชอบก็ ผ่านได้เลยนะคะ ห่างบ่ายวี ห่างบ่ายปกนะคะ ประมาณนี้นี่นี่เห็นไหม อ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋า